วันนี้สื่อมวลชนมาหลายช่อง อ่าอีกหนึ่งรูปครับยิงหน้าตรงดอกไม้เป็นของเจ้าสาวแล้ว เรียบร้อยแล้วนะครับเอาละครับ เดี๋ยวชวนน้องก็คุยหน่อยนะน้องก็จะได้หายตื่นเต้น น้องต้อมครับเจ้าบ่าวต้อมเป็นไงครับตอนนี้ ครับผม ความรู้สึกจนถึงช่วงนี้ฉลองนี้แล้วรู้สึกไงบ้างครับ
ไปไหน ไปไหนไม่รู้ ไปเดี๋ยว ไปไม่ได้ออกไม่ได้
ตื่นเต้นน้อยกว่าตอนเช้าหน่อยนึงอ่าครับงานพิธีในช่วงเช้าสนุกไหมครับ อ่าครับเจ้าสาวครับตอนนี้รู้สึกไงครับ
รู้สึกตื่นเต้นค่ะ ตื่นเต้นมากกว่าตอนเช้าเพราะว่าตอนเช้าเป็นตอนที่เจ้าบ่าวรับบทหนักมากกว่า
อ๋อครับตอนนี้ตื่นเต้นกว่าเมื่อเช้าอีกนะครับเมื่อเช้าได้เห็นเจ้าบ่าวลงแป้งไหมฮะไม่เห็นเดี๋ยวไปเห็นในวิดีโอนะ
นิดหน่อยค่ะนิดนิดหน่อย ค่ะ
อ่าตอนนี้ก็ขอเข้าสู่ช่วงพิธีการครับ จะขอเรียนเชิญท่านประธานพิธี ขึ้นมาพร้อมอะไรเป็นเกียรติแก่คู่บ่าวสาว ให้โอวาทเทคนิคในการครองเรือนและเป็นตัวแทนทุกท่านกล่าวอวยพรจะขอเรียนเชิญท่านประธานพิธีฝ่ายเจ้าบ่าวก่อนนะครับขอเรียนเชิญคุณขวัญจิตจันทร์พรหมนินนักวิชาการแรงงานชำนาญการสำนักงานประกันสังคมจังหวัดสมุทรปราการขึ้นเวทีครับขอเสียงปรบมือให้กับท่านประธานครับ เป็นท่านประธานมีข้างเจ้าบ่าวก่อนนะครับ อ่าครับลำดับต่อไปครับจะขอเรียนเชิญท่านประธานพิธีฝ่ายเจ้าสาวขึ้นมาคล้องมาลัยให้โอวาทและกล่าวอวยพรครับ
ยืนดูตรงนี้นะโอเคปะ แล้วเดี๋ยวเสร็จแล้วก็กลับไปหาแม่นะแม่อยู่ตรงนี้นะ มองเห็นปะไม่มีใครบัง
ขอเรียนเชิญคุณสมคิดลีฤทธิ์ธรรมผู้อำนวยการฝ่ายเทคโนโลยีสารสนเทศการรถไฟฟ้าขนส่งมวลชนแห่งประเทศไทยขึ้นเวทีครับปรบมือท่านประธานครับ เชิญน้องมาลัยครับ น้องมาลัยครับอ่าเจ้าบ่าวขวาหันครับเจ้าสาวซ้ายหันอ่ะร้องพร้อมกันครับปรบมือครับจับทางและยิ้มให้กล้องครับท่านท่านครับขอจับทางและยิ้มให้กล้อง เรียบร้อยครับท่านครับขอเรียนเชิญท่านประธานพิธีฝ่ายเจ้าสาวก่อนครับให้โอวาทและกล่าวอวยพรครับ
ก็ จริงๆวันนี้ผมว่าทุกคนที่เข้ามาในงานนะจะรู้สึกเหมือนกันคือพวกคุณมีความรักนะอบอวลทั้งวันตั้งแต่เช้านะผมที่มีโอกาสมาตอนเช้านะ อันนี้ต้องชม เข้าพิธีก่อนนะเข้าพิธีนี่โอ้โหละเอียดมากนะแล้วก็จริงๆผมว่าน้องวันนี้ได้ได้พรไปหลายเรื่อง ได้ทรัพย์ ที่มี มงคลไปด้วยนะ คงไม่ต้องให้อะไรมากตอนนี้ ฝากไว้สามคำเอาง่ายๆสองคำนะ คำแรกคือรักษา หนักแน่น แล้วก็มั่นคงนะครับคำว่ารักษานี่คือวันนี้เป็นอย่างไรขอให้รักษาสิ่งที่เป็นวันนี้เอาไว้นะครับขอฝากตรงนี้ไว้หน่อยนะครับ หนักแน่นผมก็เชื่อว่า เราเพิ่งจะเริ่มเดินทางเดินทางระยะทางนี้ไกลนะเพราะฉะนั้นถ้าเราไม่หนักแน่นปัญหาจะเข้ามาเรื่อยๆถ้าเราหนักแน่นไว้ทุกอย่างก็จะกลายเป็นเรื่องดี ฝากเรื่องนี้ไว้และสุดท้ายคือมั่นคงขอให้มั่นคงความรักในวันนี้ตลอดไป แล้วก็ ไปยาวๆจริงๆยังไม่ได้แนะนำเหมือนกันนะน้องนี่เป็น น้องที่อยู่ในสายงานโดยตรงเนาะแล้วก็จริงๆเป็นคนเรียกเรียนที่เป็นเท้า ไม่ไม่ก็จะดูเสียงเรียบร้อยแต่ว่าเมื่อเช้าฟังดูแม่เหมือนแม่ไม่ค่อยเห็นด้วยนะแม่สมัยหน้า เรียบร้อยนะไม่ใช่ แต่ว่าจริงๆเรียบร้อย ตอน ในฐานะที่ เป็นประเด็นหนึ่งที่ เชื่อว่าน้อง หมายได้เคยทำงานด้วยกันมาเกือบห้าปีนะสี่ปีเก้าเดือนนะประมาณนั้น ไม่เคยได้ยินเสียงพูดที่เป็นลักษณะของ negative speaking นะครับพูดถึงน้องไม่มีนะเพราะฉะนั้นก็เชื่อว่า น่าจะอยู่ด้วยกันได้ดีนะก็ไม่น่าจะมีปัญหา ไม่มีความไม่มีคำพูดที่บั่นทอนกำลังใจกันอันนี้ก็ขอฝาก น้องไว้กับต้อมด้วยนะแล้วประเด็นสุดท้าย ฝ่ายไอทีของเรามนะครับเตรียมตัวเท่าที่ฟังเมื่อกี้ได้ฟังมาว่า บ้านนี้บ้านต้อมเขารูปไก่ ผมว่าสงสัยเราจะมีรูปไก่เลย จะมีสารไก่เลยนะก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันครับท้ายที่สุดของวันนี้นะครับก็ อยากจะ ขอคุณพระศรีรัตนตรัยนะครับและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายนะครับรวมถึงวันนี้เป็นวันดีนะครับเป็นวันรัฐธรรมนูญด้วย ขอให้รัฐธรรมนูญและเป็นองค์ประกอบด้วยกันนะนำพาพวกเราสู่ความสำเร็จในเชิงครอบครัวแต่วันนี้และตลอดไป
ปรบมือครับขอเชิญท่านครับ
จะพูดยังไงดีอะ